เฟื่องระดานิ่งคิดหนักคิดจนเอาไปนอนฝันว่าถามทันว่าทำไมเขาจึงบังคับให้ตนแต่งงานด้วยทันให้เธอสัญญาก่อนว่าเมื่อตนตอบแล้วเธอจะไม่หัวเราะขำพอเฟื่องระดาพยักหน้าทันบอกว่าฉันแต่งงานกับเธอก็เพราะว่าฉันรักเธอนับตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกันเธอว่ามันน่าขำไหมเฟื่องระดาพูดไม่ออกขำไม่ออกแต่ส่ายหน้าทันจึงถามบ้างว่าถ้าอย่างนั้นฉันขอถามเธอบ้างว่าเธอคิดยังไงกับฉันบอกหน่อยได้ไหมเฟื่องระดาพูดไม่ออกหลบตาและทำท่าจะออกไปทันดึงตัวไว้ค่อยๆก้มลงจะจูบปากพี่ระดาคะเสียงลูกแก้วดังขึ้นทั้งสองต่างชะงักเฟื่องระดาสะดุ้งตื่นลุกขึ้นมานั่งลูกแก้วมายืนข้างเตียงถามว่าพี่ระดาเป็นอะไรเฟื่องระดาบอกว่าไม่เป็นอะไรลูกแก้วบอกว่าได้ยินพี่ระดาเรียกชื่อคุณพ่อหลายครั้งถามว่าพี่ระดาฝันถึงคุณพ่อเหรอเฟื่องระดาทำหน้าปกติขอลูกแก้วอย่าบอกใครว่าตนฝันถึงคุณพ่อลูกแก้วเล่าเสียงใสว่าตนก็ฝันถึงคุณพ่อบ่อยๆไม่เห็นมีอะไรเลยเฟื่องระดาบอกว่าก็ไม่มีอะไรตัดบทถามว่าลูกแก้วมาหาพี่ระดาทำไมลูกแก้วบอกว่าอยากฟังนิทานพี่ระดาเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมพอเฟื่องระดารับปากลูกแก้วดีใจบอกว่าพี่ระดาใจดีที่สุดลูกแก้วรักพี่ระดามากเลย คืนนี้ทันเดินเข้าไปดูลูกแก้วที่ห้องนอนพบแต่ห้องที่ว่างเปล่าถามสาจึงรู้ว่าลูกแก้วไปหาคุณครูระดา ทันถามทันทีว่าจะไปนอนด้วยอีกละสิ สารีบบอกว่าไม่หรอกคุณทันไม่ต้องห่วงลูกแก้วแค่อยากฟังนิทานเดี๋ยวสาจะไปตามกลับมาพลางจะออกไปทันถามสาว่าอะไรคือไม่ต้องห่วงสาไม่ตอบแต่หัวเราะคิกคักแล้วจะไปบอกว่า ก็ไปตามคุณหนูลูกแก้วกลับมานอนห้องนี้ไงคะคุณทันง่วงแล้วใช่ไหมคะ ไม่ต้องไปตามทันส่ายหน้าอ่อนใจถ้าลูกแก้วอยากนอนห้องนั้นกับเฟื่องระดาก็ปล่อยเขานอนกันไป ทันโบกมือให้สาไปนอนเสียแล้วเดินไปดูที่ห้องนอนตนเองปรากฏว่าทั้งลูกแก้วและเฟื่องระดานอนกอดกันบนเตียงหลับไปแล้ว เขาเดินไปหอมหน้าผากลูกแก้วเอ่ยเบาๆฝันดีนะคะลูกแก้วแล้วมองเฟื่องระดาเอามือปัดผมที่ระข้างแก้มแล้วเอ่ยอย่างอ่อนโยนฝันดีนะเฟื่องระดาทันปิดโคมไฟหัวเตียงไปปิดไฟกลางห้องแล้วเดินออกไปที่ห้องทำงานเฟื่องระดาลืมตายิ้มเขินๆก่อนหลับตานอนยิ้มอย่างมีความสุข ที่โต๊ะอาหารคฤหาสน์ของทันเช้านี้ทั้งทันลูกแก้วไทยและเฟื่องระดานั่งทานอาหารกันพร้อมหน้าลูกแก้วอ้อนอาไทยว่าทานข้าวเสร็จไปวิ่งเล่นกันไทยบอกว่าวันนี้อาไม่ว่างจริงๆให้ชวนคุณพ่อไปทันถามว่าลูกแก้วอยากเล่นอะไรลูกแก้วบอกว่าอยากเล่นไล่จับแต่คุณพ่อเล่นไม่สนุกสู้อาไทยไม่ได้ไทยจึงเสนอให้ไปสวนสนุกกันลูกแก้วดีใจรบเร้าคุณพ่อให้พาไปสวนสนุก ทันสีหน้าไม่ดีบอกว่าไปเดินเล่นที่ห้างกันดีกว่าจะได้ไปทานไอศครีมอร่อยๆด้วยไม่เอาค่ะลูกแก้วไม่อยากเดินห้างลูกแก้วจะไปสวนสนุกคุณพ่อพาลูกแก้วไปสวนสนุกนะคะเฟื่องระดาสังเกตเห็นว่าทันสีหน้าไม่ค่อยสบายใจคิดสงสัยว่าทำไมหรือว่าเฟื่องระดามโนการไปเที่ยวสวนสนุกหลายมุมทั้งอยู่บนเครื่องเล่นไวกิ้งปราสาทผีสิงทันร้องอย่างหวาดเสียวและหวาดกลัวผิดกับลูกแก้วที่สนุกมากเห็นพ่อตกใจเมื่อถูกผีโผล่มาจับที่ไหล่ก็ปลอบพ่อว่าไม่ต้องกลัวนะคะคุณพ่อลูกแก้วอยู่ตรงนี้ มโนกระทั่งว่าอยู่ในปราสาทผีสิงไม่นานทันก็เดินโซเซเวียนหัวจนลูกแก้วต้องช่วยลูบหลังให้เฟื่องระดามโนเป็นตุเป็นตะแล้วสรุปว่าที่ไม่อยากไปสวนสนุกต้องเป็นแบบนี้แน่ๆคงกลัวเสียฟอร์มละสิแต่พอไปที่สวนสนุกจริงๆทันกลับเป็นคนเข้มแข็งไม่ว่าจะเล่นไวกิ้งหรือเข้าปราสาทผีสิงทันกลับเป็นคนคอยบอกปลอบและให้กำลังใจทุกคนตนเองกลับกลายเป็นคนตกใจร้องกรี๊ดเมื่อถูกผีห้อยหัวลงมาจากเพดานลูกแก้วรีบบอกว่าไม่ต้องกลัวนะคะพี่ระดาผีปลอมๆทั้งนั้น ทันเห็นเฟื่องระดาตกใจกลัวก็แอบมองขำๆลูกแก้วสนุกมากอ้อนอยากเล่นวิหกสายฟ้าอีกทันบอกให้ลูกแก้วไปเล่นกับพี่ระดาคุณพ่อจะถ่ายรูปให้เฟื่องระดาแกล้งขัดขึ้นทันทีว่าเล่นอะไรก็ต้องเล่นด้วยกันถึงจะสนุกเห็นทันอึ้งก็คิดว่าคราวนี้น่าจะแย่แน่ๆทันนั่งวิหกสายฟ้ากับลูกแก้วส่วนเฟื่องระดานั่งอีกเครื่องเล่นลูกแก้วสนุกมากเฟื่องระดาจับตาสังเกตทันเธอแปลกใจมากแทนที่จะเห็นว่าเขากลัวกลับเห็นเขาเศร้า ลงจากวิหกสายฟ้าทันจูงลูกแก้วเดินนำไปครู่หนึ่งหันมองเฟื่องระดาเห็นยืนโงนเงนกุมหัวตนเองทันรีบจูงลูกแก้วไปดูถามว่าเป็นอะไรเหรอเธอส่ายหน้าทำท่าผะอืดผะอมบอกว่าเวียนหัวอยากอาเจียนทันจึงชวนไปนั่งพักก่อนลูกแก้วถามว่าพี่ระดาเป็นอะไรไปหาหมอไหมเฟื่องระดาบอกว่าไม่เป็นไรขอนั่งพักแป๊บหนึ่งแล้วไปเล่นต่อกันอาการขนาดนี้ยังคิดจะเล่นต่ออีกเหรอ ก็แต่ละอย่างที่ขึ้นมันเวียนหัวทั้งนั้นไม่ไหวก็น่าจะหยุดตามใจลูกแก้วไม่เข้าเรื่องทันทำเสียงดุมองไปรอบๆแล้วบอกว่าจะไปซื้อน้ำเย็นๆมาให้ดื่มจะได้ดีขึ้นลูกแก้วบอกว่าตนไปซื้อให้ก็ได้ทันชมว่าเก่งมากแล้วหยิบเงินมองตามลูกแก้วที่วิ่งไปต่อคิวซื้อน้ำเฟื่องระดามองทันอย่างสงสัยที่เขาไม่ได้หวาดกลัวอย่างที่ตนเองมโนพอดีทันหันมาเห็นถามว่ามีอะไรอยากจะถามฉันใช่ไหมเฟื่องระดาอึ้งไปนิดนึงก่อนตัดสินใจถาม ทำไมตอนแรกคุณทำเหมือนไม่อยากมาที่นี่ฉันคิดว่าคุณไม่กล้าเล่นเครื่องเล่นซะอีก เธอคิดไม่ผิดหรอกฉันไม่อยากมาที่นี่จริงๆ เพราะว่าฉันอดคิดถึงแม่ของลูกแก้วไม่ได้ ทันหน้าเศร้าเล่าว่า ตอนวันยังอยู่เขาชอบพาลูกมาสวนสนุกเกือบทุกอาทิตย์เพราะลูกแก้วชอบมากแล้วก่อนที่วันจะเสียเราสามคนก็มาที่นี่ ไม่คิดว่ามันจะเป็นครั้งสุดท้ายทันหยุดพูดเหมือนสะเทือนใจเฟื่องดาอึ้งที่ตนเองเข้าใจผิดคิดจะแกล้งเขาพอดีลูกแก้วซื้อน้ำกลับมายื่นให้บอกทานน้ำก่อนนะคะพี่ระดาขอบคุณค่ะระดารับน้ำไปดื่มละอายใจกับความคิดของตนเองจนไม่กล้าสบตาทัน ขณะที่ทันลูกแก้วกับเฟื่องระดายังอยู่ที่สวนสนุกนั้นมนทิรามาที่คฤหาสน์ของทันสองมือทั้งถือทั้งหิ้วถุงขนมและของเล่นเดินเข้ามาอย่างอารมณ์ดีเจอสาก็ถามว่าลูกแก้วอยู่ไหนจ๊ะสา ไปบอกทีแล้วว่าน้ำมนต์ซื้อขนมกับของเล่นมาเยอะแยะเลย คุณหนูลูกแก้วไม่อยู่หรอกค่ะไปสวนสนุกกับคุณทันแล้วก็คุณครูระดาค่ะมนทิลาสะอึกไม่พอใจแต่ข่มน้ำเสียงเป็นปกติบอกว่าไม่เป็นไรตนจะรอสั่งสาว่าทำอาหารเย็นเผื่อด้วยตนจะทานข้าวเย็นที่นี่ได้ค่ะแต่คุณมนต้องทานคนเดียวนะคะเพราะคุณทันเพิ่งโทรมาบอกว่าจะพาคุณครูระดากับคุณหนูลูกแก้วทานข้าวกันข้างนอกบ้านค่ะมนทิลาไม่พอใจมากอึ้งพูดไม่ออกสาแอบมองอย่างสะใจสาตามหาดวงใจไปเจอที่ห้องพระบอกว่าคุณมนมาแต่กลับไปแล้วดวงใจถามว่าแล้วทำไมทำท่ารับลมคมในอย่างกับมีเรื่องอะไรคุณมนเธอก็มาทุกวันอยู่แล้วยังไม่ชินอีกหรอ มันน่าสงสัยนะคะป้าตกลงคุณมนเนี่ยเธอรักคุณหนูลูกแก้วจริงๆหรือเปล่าดวงใจถามว่าทำไมถึงคิดอย่างนั้นก็พอรู้ว่าคุณทันพาคุณหนูลูกแก้วกับคุณครูระดาไปเที่ยวนอกบ้านและจะทานข้าวเย็นกันข้างนอกของเล่นกับขนมที่เธอบอกว่าเอามาให้คุณหนูลูกแก้วเธอก็เอากลับไปหมดเลยค่ะ ก็ช่างเขาสิคนสมัยนี้นับวันยิ่งดูยากตอนแรกฉันก็รู้สึกว่าคุณมนจะรักและเอ็นดูคุณหนูลูกแก้วจริงๆแต่หลังๆเนี่ยชักไม่แน่ใจเหมือนกัน สาก็รู้สึกแบบนั้นค่ะบอกตรงๆว่าหลังๆมาเนี่ยชักไม่ชอบหน้าคุณมนเลยดวงใจวางพวงมาลัยคล้องที่โกรธของสลาวันยิ้มกับโกรธอย่างรักและคิดถึงบอกกล่าวฝากฝังด้วยความห่วงใยว่าคุณวันคะช่วยคุ้มครองคุณหนูลูกแก้วด้วยนะคะใครที่ไม่จริงใจก็ขอให้แพ้ภัยตัวเองไป ฝ่ายมนทิลาหิ้วขนมและของเล่นกลับไปถึงคอนโดก็ขว้างทุกอย่างลงที่พื้นอย่างไม่สะใจเข้าเหยียบย่ำขยี้ลงบนกล่องอย่างเจ็บใจจนส้นรองเท้าพลิกทรุดนั่งร้องอย่างเจ็บปวดถอดรองเท้าส้นสูงขว้างไปอย่างโมโหแล้วค่อยๆลุกขึ้นเขยกไปนั่งที่ชุดรับแขกโยนกระเป๋าสะพายที่เก้าอี้โวยวายทั้งที่หอบจนหายใจแทบไม่ทัน บ้าที่สุด ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ ฉันพยายามทำดีกับนางเด็กลูกแก้วมาเป็นปีๆ แต่สุดท้ายกลับต้องแพ้นางเด็กเมื่อวานซืนง่ายๆแบบนี้หรอ ฉันไม่ยอมแน่ คิดหาทางออกอย่างกระวนกระวายใจบ่นงึมงำอุตส่าห์อัดคลิปเสียงที่พวกมันจะปอกลอกไว้ได้แต่มันก็ไหวตัวแก้เกมไปได้เจ็บใจนัก เธอหันไปคว้าโทรศัพท์มาเปิดลบคลิปเสียงนั้นอย่างเจ็บใจแต่แล้วก็ชะงักเมื่อเห็นคลิปเสียงอีกอันตาเป็นประกายพึมพำ เราลืมคลิปนี้ไปได้ยังไงเนี่ยเป็นคลิปเสียงที่มนทิลาแอบอัดไว้ในวันที่เธอถามทัพว่าทำไมถึงคิดจะแต่งงานกับเฟื่องระดาเขาพลาดใช่ไหมตนรู้ว่าคนอย่างเขาคงไม่คิดที่จะแต่งงานกับเด็กคนนั้นแน่ปลอบทันว่าถ้าเขาพลาดจริงๆตนจะช่วยหาทางออกให้ วันนั้นทันบอกให้ใจเย็นๆอย่าเพิ่งเข้าใจอะไรผิดตนเป็นคนที่จะแต่งงานกับเฟื่องระดาเองเธอถามว่าเขารักเด็กคนนั้นเหรอทันอึ้งไปนิดนึงก่อนตอบชัดถ้อยชัดคำว่าผมไม่ได้รักเฟื่องระดาครับแต่ผมมีเหตุผลส่วนตัวที่คงจะบอกไม่ได้ เปิดคลิปเสียงฟังแล้วมนทิลาพึมพำฉลาดมากมนทิลาที่อัดเสียงวันนั้นไว้คิดอยู่แล้วว่าวันหนึ่งต้องได้ใช้ แล้วยิ้มอย่างมีแผนร้าย หลังจากเล่นที่สวนสนุกแล้วทันพาเฟื่องระดากับลูกแก้วไปทานอาหารที่โรงแรมของตนเองทันถือโอกาสนี้ขออนุญาตจากหัวหน้าเชฟให้สร้อยสนมาร่วมทานด้วยสร้อยสนดีใจมากคาดไม่ถึงว่าจะได้เจอเฟื่องระดากับลูกแก้วลูกแก้วเล่าอย่างสนุกมากกับการมาเที่ยวสวนสนุกวันนี้มีแต่พี่ระดาที่ไม่ค่อยสนุกสร้อยสนถามว่าทำไมสงสัยระดาต้องเวียนหัวอาเจียนแน่เลยพี่สนรู้ได้ยังไงคะลูกแก้วถามทึ่งพี่ระดาของหนูลูกแก้วเป็นแบบนี้ทุกครั้งที่ไปเล่นสวนสนุกแต่ก็ชอบไปนะคะ ทันกับลูกแก้วหัวเราะขำเฟื่องระดาต่อว่าสร้อยสนว่าไปไปมามาพี่สาวเราก็มาขายเราซะเองทุกคนก็หัวเราะกันอีก ทำให้บรรยากาศเป็นกันเองขึ้นมาทันมองเฟื่องระดาอย่างสบายใจเมื่อไปเจอกันในห้องน้ำ สร้อยสนบอกว่าท่าทางเฟื่องระดามีความสุขถามว่าเป็นยังไงบ้างคุณทันเขาดีกับระดาใช่ไหมเฟื่องระดาพยักหน้าตอบยิ้มๆว่าค่ะตั้งแต่ระดาเข้าไปอยู่ที่บ้านนั้นเขาก็ยังไม่เคยทำอะไรที่ไม่ดีกับระดาเลยสร้อยสนยิ้มพอใจเธอจึงเล่าต่อเชิงปรึกษาว่าเมื่อวานคุณทันก็ถามระดาว่าอยากเรียนต่อหรือเปล่าสร้อยสนลุ้นว่านี่ก็เป็นโอกาสดีเลยระดาก็อยากเรียนต่อค่ะแต่ก็ไม่อยากเป็นหนี้บุญคุณเขามากไปกว่านี้ อย่าคิดมากสิระดาคุณทันเขาเป็นคนดีทำอะไรให้ใครด้วยความจริงใจดูอย่างที่เขาให้โอกาสพี่สิพี่คงไม่ได้สานฝันให้ตนเองถ้าเขาไม่ให้โอกาสและเขาก็ไม่เคยมาพูดหรือทำอะไรที่เป็นการทวงบุญคุณพี่เลยนะพูดแล้วเห็นเฟื่องระดานิ่งฟังไม่โต้เถียงเหมือนเคยก็รีบพูดต่อเชื่อพี่นะระดาเลิกทิฐิซะการที่เราจะรู้ว่าคนคนหนึ่งเป็นยังไงไม่ใช่จากคนอื่นแต่เราจะรู้ได้จากการที่เขาปฏิบัติกับเราต่างหากเปิดใจมองคุณทันด้วยความรู้สึกที่ไม่มีอคติต่อเขาแล้วชีวิตระดาจะมีความสุข ฟังสร้อยสนพูดอย่างตั้งใจและคิดตามแล้วเฟื่องระดาโผกอดสร้อยสนพูดอย่างซึ้งใจว่าระดาขอบคุณมากค่ะพี่สนระดารู้ว่าพี่สนรักและหวังดีกับระดาจริงๆทั้งสองกอดกันด้วยความเข้าใจความรู้สึกของกันและกัน สร้อยทองเดินฮัมเพลงเข้าบ้านอารมณ์ดี พลันก็สะดุ้งเมื่อสร้อยสนถามเสียงเข้มว่าแม่ไปไหนมาสร้อยทองทำเป็นโกรธถามว่าตนจะไปไหนมาไหนต้องรายงานด้วยเหรอ พอถูกลูกสาวคาดคั้นก็บอกว่าไปเดินเล่นที่ห้างมาสร้อยสนจับได้ว่าแม่พูดปด ถามว่าห้างที่ไหนเปิดถึงตีหนึ่ง พอมีพิรุธถูกจับได้สร้อยทองก็ตะเบงว่าเดินห้างและไปดูหนังต่อ แล้วเปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส ย้อนสร้อยสนว่าเอาเวลาที่มาจับผิดตนไปจับผิดหมวดไทยดีกว่า เดี๋ยวถูกสุนัขฆ่าไปแล้วจะหาว่าไม่เตือนพอถูกแม่สะกิดแผลสร้อยสนก็รีบขึ้นชั้นบนจนสร้อยทองมองแปลกใจ และเมื่อตนเองขึ้นห้องนอนก็เปิดกระเป๋าหยิบเงินออกมามองพึมพำอย่างมีความสุข โอ๊ย ทำไมดวงมันเฮงแบบนี้นะ ได้เอาได้เอาไม่เสียสักตา บ่อนเนี้ยดีจริงๆ ยุติธรรมดีมาก ไม่โกงเหมือนบ่อนไอ้เสี่ยนบ เล่นในบ่อนมันมีแต่เสียกับเสียสร้อยทองเอาเงินมานับแล้วแบ่งเป็นกองๆเอาไว้ซื้อโทรศัพท์ช้อปปิ้งซื้อเสื้อผ้าแบรนด์เนมและซื้อเครื่องสำอางจากเกาหลียิ้มเต็มหน้าพึมพำอย่างมีความสุขมาก โอ๊ยทำไมชีวิตมันดีดีแบบนี้ เวลาเดียวกันเสี่ยนบอยู่ที่อาบอบนวดลูกน้องมารายงานว่าสร้อยทองได้ไปเกือบแสนเสี่ยสั่งทันทีจดเอาไว้นะว่ามันได้ไปเท่าไหร่กูจะเอาคืนมันเป็นสิบสิบเท่ามันคิดว่าลูกเขยมันรวยมากจะช่วยมันได้กูจะเล่นให้มันสะเทือนกันไปทั้งโคตรแล้วมันจะได้รู้ว่าไม่มีอะไรที่น่ากลัวไปกว่าการพนันอีกแล้วเสี่ยนบหัวเราะอย่างสะใจ หลังจากไทยปรับความเข้าใจกับสิริโสภาแล้วทั้งสองพากันไปเที่ยวผับดื่มกินและเต้นรำกันตามเคยแต่คืนนี้สิริโสภาเห็นไทยไม่ค่อยสนุกเหมือนเคยถามว่าไม่สนุกเหรอสงสัยผมแก่แล้วมั้งเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยชอบเสียงดังๆแบบนี้สิริโสภาเอาใจชวนไปที่อื่นกันไทยบอกว่าไม่เป็นไรตนรู้ว่าเธอชอบตนไม่ได้ซีเรียสสิก็เบื่อๆแล้วเหมือนกันเอางี้นะคะเราไปที่ที่ไทยชอบดีกว่าบางทีสิอาจจะชอบก็ได้ต่างคนเอาใจโอนอ่อนผ่อนตามกันไทยจึงพาไปที่ริมแม่น้ำที่เคยพาสร้อยสนมาบรรยากาศเงียบสงบอากาศบริสุทธิ์ธรรมชาติสวยงามไทยสูดอากาศบริสุทธิ์อย่างชื่นใจถามเธอว่าชอบไหม มันไม่เห็นมีอะไรเลยนะคะ มีสิครับความเงียบและความสงบไงผมชอบที่นี่มากเลยนะบรรยากาศดีมากๆลมก็เย็นสบายแต่ถ้าสิไม่ชอบเรากลับกันก็ได้นะครับไม่เป็นไรค่ะไหนๆก็มาแล้วสิริโสภาตอบฝืนๆเดินไปนั่งที่เก้าอี้ริมน้ำ ไทยตามมานั่งข้างๆเห็นเธอเริ่มถอนใจเบื่อๆจึงชวนเล่นทายปัญหากันอย่างที่เคยทายกับสร้อยสนแต่ทายกันไม่กี่ปัญหาสิริโสภาก็ชวนกลับบอกว่าไม่เห็นมีอะไรเลยยุงก็เยอะร้อนก็ร้อนแล้วลุกเดินไปที่รถเลยไทยกลับไปนั่งคิดเงียบๆที่โต๊ะสนาม ทันเดินมาตบบ่าถามว่าท่าทางเหมือนคนคิดหนักมีปัญหาเรื่องงานเหรอไทยบอกว่าไม่มี ทันถามดักว่างั้นก็เรื่องแฟนจะว่าเป็นปัญหาก็ไม่ใช่คือผมเพิ่งรู้สึกว่าผมกับสิมีอะไรที่ต่างกันหลายอย่างผมกลัวว่าต่อไปมันอาจจะมีปัญหา คิดมากบางทีเหมือนกันมากก็ไม่ดีถ้าต่างคนต่างพยายามปรับเข้าหากันมันก็จูนกันได้เองแหละ แฟนนายเขาเป็นยังไงล่ะ เมื่อก่อนผมว่าผมพยายามปรับอยู่ฝ่ายเดียวแต่ตอนนี้รู้สึกว่าสิเขาก็พยายามปรับเข้าหาผมมากขึ้นแสดงว่าเขารักนายมากถึงพยายามปรับเข้าหานายเพราะไม่อยากเสียนายไปนายก็อายุเยอะแล้วนะถ้าพร้อมก็บอกพี่จะจัดการให้ขอบคุณครับ แล้วพี่กับเด็กคนนั้นล่ะช่วงนี้เจ้าหล่อนแผลงฤทธิ์อะไรอีกไหม ทันบอกว่าไม่เหมือนเขาจะอ่อนลงด้วยซ้ำถ้าอย่างนั้นก็มีน้องให้เป็นเพื่อนลูกแก้วเร็วๆนะครับพี่บ้าฉันบอกนายหลายครั้งแล้วว่าไม่ได้คิดแบบนั้นกับเฟื่องระดา ผมว่าปากกับใจพี่น่ะไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่นะไทยทำเสียงล้อๆคุยกับนายแล้วปวดหัวเป็นตำรวจอะไรเนี่ยชอบยุให้ฉันพรากผู้เยาว์อยู่เรื่อยฉันไปทำงานดีกว่า ทันลุกไปเลยไทยมองตามพี่ชายส่ายหน้าอย่างอ่อนใจแล้วเดินจะขึ้นชั้นบนเห็นเฟื่องระดาประคองถาดเดินเลี้ยวไปทางห้องทำงานของทันก็พึมพำทะเลน ถ้ามัวแต่รอให้พี่ทันรู้ใจตนเองลูกแก้วก็คงไม่มีน้องแน่ แบบเนี้ยต้องมีตัวช่วย เฟื่องระดาประคองถาดกาแฟและผลไม้เข้าไปวางบนโต๊ะทำงานของทันเขามองแล้วถามแปลกใจปกติป้าใจไม่เคยเอาผลไม้มาให้ฉันทานตอนนี้เลยนะ ฉันเป็นคนจัดการเองค่ะเพราะผลไม้มีประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างกีวีเนี่ยถ้าทานก่อนนอนจะทำให้นอนหลับได้ง่ายขึ้นคุณทานกาแฟตอนดึกอาจทำให้นอนไม่ค่อยหลับก็ได้นะคะ ทันถามว่าเธอรู้ได้ยังไงฉันเคยทำให้พ่อบ่อยๆค่ะพ่อก็ชอบทานกาแฟตอนดึกๆทันขอบใจและถามถึงลูกแก้วเฟื่องระดาบอกว่าหลับไปตั้งแต่หัวค่ำแล้ววันนี้หลับเร็วสงสัยจะเหนื่อยเพราะเล่นมาก ขอบใจมากที่เธอช่วยดูแลลูกแก้วเป็นอย่างดีพอเฟื่องระดาหันจะเดินออกไปไฟในห้องก็ดับพรึบเฟื่องระดาร้องตกใจ ทันบอกให้ใจเย็นๆไม่มีอะไรแค่ไฟดับเท่านั้นแต่ฉันกลัวความมืดคุณมีไฟฉายไหมคะไม่มีเดี๋ยวนะ ทันเดินช้าๆจนถึงตัวเฟื่องระดาฉันอยู่ตรงนี้ไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวไฟก็คงมาเฟื่องระดาพยักหน้าต่างคนต่างนิ่งกันในความมืดสาถือไฟฉายส่องทางเดินมาที่คัทเอาท์เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มของไทยอยู่แถวคัทเอาท์สาทักว่าคุณไทยมาดูคัทเอาท์เหมือนกันเหรอป้าใจให้ตนมาดูว่าคัทเอาท์มีปัญหาอะไรหรือเปล่าไม่มีอะไรนี่สงสัยการไฟฟ้าอาจจะดับไฟก็ได้ลองโทรไปถามดูสิอ๋อค่ะสารับคำและผลักไปไทยมองคัทเอาท์ที่ถูกดึงลงมายิ้มขำๆแล้วเดินออกไป ทันยังยืนเป็นเพื่อนระดาอยู่ใกล้ๆ ต่างสงสัยว่าทำไมไฟไม่มาสักที ทันบอกว่าตนจะพาเธอไปส่งที่ห้องนอนก็แล้วกัน เฟื่องระดาหันไปทางประตูแต่สะดุดอะไรบางอย่างจนล้มลง ทันรีบเข้าประคองถามว่าเป็นยังไงบ้าง เจ็บตรงไหนไหม เฟื่องระดาบอกว่าเจ็บแขนนิดหน่อย ทันพูดอย่างเป็นห่วง ค่อยๆลุกนะ เฟื่องระดาพยายามประคองตัวลุกขึ้น แต่เจ็บจนเซไปพิงผนังห้อง ทันคว้าไว้แต่เสียหลักเซเหมือนจะล้มไปด้วยกัน ทันใช้มือหนึ่งดันผนังห้องไว้ อีกมือกอดเฟื่องระดาไว้แน่นไม่ให้ล้ม เฟื่องระดาตกใจเงยหน้ามอง ต่างสัมผัสลมหายใจอุ่นๆของกันและกัน แม้จะอยู่ในความมืด แต่ต่างก็มองกันนิ่งเหมือนต้องมนต์